สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่ของมินอีกหนึ่งวิดีโอค่ะเพื่อนๆ วันนี้คือเราจะไปคล้ายๆแบบเอาเป็น road trip วิดีโอก็แล้วกันเนาะก็จะใช้เวลาไปที่ลาสเวกัสค่ะ วันนี้เราจะไปลาสเวกัสก็คือไปทำธุระส่วนตัวของมินค่ะ ก็คือมินจะมีบัญชีเป็นของตัวเองแล้วประมาณนั้น ก็จะถ่ายทำประมาณ ขับรถเนี่ย4ชั่วโมงกว่าๆนั่นแหละก็เลยจะเป็น vlog การ road trip เลยแล้วกันเนาะตอนนี้เป็นเวลา7โมงนิดๆนะคะเพื่อนๆอยู่ที่9องศาคือหนาวมากต้องใส่เสื้อ แบบอุ่นๆเลย ค่ะก็จะใช้เวลาขับรถไปประมาณ4ชั่วโมงกว่าๆเลยค่ะเพื่อนๆเคยไปแล้วล่ะรอบหนึ่งวิวสวยมากแล้วก็เลยอยากจะทำ road trip เป็น vlog ไปเนาะว่าระหว่างการเดินทางเนี้ย เราสองคนผัวเมียทำอะไรกันบ้างกินอะไรบ้าง <laughs> โอเคค่ะไปเลย ภูมิประเทศที่นี่หรือที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยจะเป็นภูเขาเป็นสัดส่วนใหญ่เลยค่ะ และยังเป็นประมาณว่าแอบแห้งแล้งด้วยนะคะและกฎหมายของที่นี่คือห้ามติดฟิล์มกันแสงเหมือนบ้านเราด้วยค่ะเพื่อนๆเพื่อป้องกันการเกิดอาชญากรรมหรือการลักพาตัวนั่นเองอะไรประมาณนั้น มินก็เห็นด้วยนะคะกับกฎหมายแนวคิดนี้แต่ข้อเสียมากๆเลยคือทุกคนต้องต่อสู้กับความแดดจ้าหรือถ้าใครได้ขับรถหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ลำบากมากๆเลยค่ะกับการขับรถ และวันนี้เราออกจากบ้านเช้ามากๆค่ะเพื่อนๆมินก็เลยห่อขนมมากินด้วยเพราะว่าการที่เราจะหาอะไรกินข้างทางเนี่ยมันไม่ได้สะดวกเหมือนที่บ้านเราด้วยเนาะ ก็ค่ะเราก็จะห่อขนมมาจากที่บ้านหลายอย่างเลยก็คือทั้งของมินแล้วก็ของสามีนะคะ ค่ะทุกคนและนี่คือที่พักรถของเขาเนาะก็เราจะขับเข้าสู่เมืองเนวาดาค่ะเพื่อนๆ โอ้ยคือมินล้างมือจะบอกว่าตอนที่มินล้างมือคือโคตรหนาวอะมันเอาน้ำเย็นอะล้างมือ <laughs> สะดุ้งจากเลย โอเคเราออกมาข้างนอกมายืนอาบแดดรอคุณสามีนะคะ วิวเขาสวยเด้อ เอาคุณสามีออกมาละ ไปต่อค่ะเดี๋ยวเราจะขับรถไปทางนู้นกัน ยาวไปเลย ไปต่อ
ครั้งนี้คือครั้งที่2แล้วค่ะกับการมาที่เนวาดานะคะ และช่วงที่เราขับรถเข้าเขตเนวาดาเนี่ยเหมือนว่าเราจะขับรถขึ้นเขานะ มินคิดว่าประมาณนั้นคือมินจะมีอาการหูอื้อนะคะและมีความเหมือนฟองสบู่แตกในหูเนาะ อารมณ์แบบว่าตอนที่เรานั่งเครื่องบินนะคะแล้วหูเราอื้อตอนแรกมินคิดว่ามินเป็นคนเดียวนะคุณสามีบอกว่าเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าเรากำลังขับรถขึ้นที่สูงนั่นเอง
ฮัลโหลค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือบ่าย 3แล้วนะคะ ตอนนี้มินนั่งอยู่ในศูนย์ของรถ Volvo นะคะ ก็คือรถของเรานั่นแหละ เอารถมาเช็คสภาพศูนย์ที่นี่ จะบอกว่าทำไมมินอยู่แคลิฟอร์เนียแล้วมินมาออกรถที่นี่กับคุณสามีนะคะ เพราะว่าจะบอกว่ากฎหมายของการออกรถอะคือแคลิฟอร์เนีย ต้องใส่ป้ายทะเบียนหน้ากับหลังรถ เหมือนบ้านเราอะที่ป้ายทะเบียนมีข้างหน้าข้างหลัง แต่ถ้ามาออกรถที่นี่จะติดได้แค่ข้างหลังคือข้างหน้าไม่ต้องติดก็ได้ มันก็ดูดีไง แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลก็คือเราจ่าย tax ของเมืองนี้นะคะ เราก็จะมาทำธุรกรรมการเงินอย่างมินมาเปิดบัญชี แล้วก็ออกรถก็คือมาเปิดที่เมืองนี้ค่ะ เพราะว่าเราเสีย tax ของที่นี่เนาะ ก็เดี๋ยวรถมันประมาณ10นาทีก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็คุณสามีจะพามินไปเดินดูซูเปอร์มาร์เก็ตของคนจีนนะคะ เพราะว่า แถวบ้านเราไม่มี แล้วไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ตของคนจีน คือต้องขับรถประมาณ1ชั่วโมงแหละ ก็ไหนๆมาที่เมืองเนวาดาเมืองนี้แล้วเนาะ ก็เลยจะพามินไปดูสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปเช็คอินโรงแรมค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราได้รถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เพิ่มเติมจากเมื่อกี้นะคะ ที่ว่าจะไป Chinese Supermarket ก็คือพนักงานน่ะที่เป็น dealer นะคะ เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยมันมี Thai Town อยู่แถวนี้นี่ ไม่ใช่ Thai Town ไทยซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่าอะไรนะ Bangkok เหรอ
Bangkok Market.
Bangkok Market
ตลาดกรุงเทพ
ตลาดกรุงเทพก็คือนั่นแหละค่ะ มันอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราจะไปเช็คทั้งสองที่เลยว่าจะได้อะไรบ้าง เอ้ยรู้สึกตื่นเต้น เขาบอกว่าขนมไอ้ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ ที่ Bangkok Market อ่ะ อร่อยด้วย <laughs> โอเค เราไปกันเลยดีกว่า
Bangkok Market customer parking. Okay. Just back in. ใส่ใหญ่
เอาไซโนนดีกว่า
อันนี้
ใช่ เอาไว้ตำน้ำพริก ทุกคนเราได้โค้กแล้วค่ะ ดีนะเรายังไม่สั่งอเมซอนก่อน
Oh.
<laughs> ดีนะเรายังไม่ได้สั่งจากอเมซอน
Where's the storm?
เดี๋ยวค่อยเดินไปเรื่อยๆสากสาก
Oh, อันนี้
ต้องดูไซส์ก่อน เอาตะกร้า คือได้สากแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าดีนะมันมีอะไรฉุดมินไม่ให้สั่งในอเมซอนก่อนหน้านี้ คือถ้าสั่งอเมซอนก็คงจะไม่ได้ซื้อของที่นี่ <laughs> ดีใจหลาย
Yeah.
เราต้องดูไซส์ด้วยนะว่ามันเข้ากันได้เปล่า
Hmm. ใส่นี้
ไซส์นี้แหละ แต่ว่าเอาอันใหญ่กว่านี้ได้ไหม It's different size, it's different price.
แบบนี้ Yeah, a little bit bigger.
อันนี้เท่ากัน เอาอันใหญ่
อันใหญ่
ได้แล้วเด้อ
This one, yeah, อันนี้ดีกว่า
โอเค มีสามแม่ครัวด้วย ชุบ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 
สาม
แกนะเดี๋ยวเล็บพัง
Can we open?
<laughs> แกะไม่ได้เดี๋ยวเล็บพัง
Rice
เอานี้ไว้ทำต้มจืดดีกว่า โชว์ฝีมือต้มจืด ให้คนบ้านนี้ชิมซะหน่อย This one
ใส่ได้ก็ได้
ไซส์ไหนก็ได้ มีน้ำพริกหมดทุกอย่างเลย มีครบทุกอย่างเลย อู้อิจฉาคนที่อยู่แถวแถวนี้ ลาบไปด้วย จะบอกว่ามินตื่นเต้นมากๆค่ะ มิน happy มากๆ <laughs> เข้าใจหัวอกมาดามที่เขาอยู่แบบต่างประเทศละ เวลาเขาเจอของแบบเครื่องปรุงไทยๆอ่ะ คือเขาจะเป็นความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า <laughs> คือแบบมันละลานตามากค่ะทุกคน ดูผงทำก๋วยเตี๋ยวอุ้ย the brown noodle soup you like
Oh, soup powder.
โอเค โอ เค
How many could you make with this? 5 liters of water. <laughs> 5 liter.
ทำแบบว่า big pot ไงหนึ่งครั้งอะ
ใช่ Yeah.
โหระพาบ้านเราค่ะ ไทยโหระพา หยิบใส่ตะกร้าสิคะ รออะไร แล้วก็สาระแหน่ หยิบใส่ค่ะ รออะไร มีกระติบข้าวด้วยค่ะทุกคน หวดก็จะมีสองแบบนะคะ แบบนี้
นี่อะไร
รสดี อันนี้รสดี
อืม
ของมันต้องมีนะบ้านเราอะ
You mean this is roti?
ใช่ รสดี รสชาติดี
Okay.
เอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้คือ สายปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าบอง
กินคือซุป
<laughs> นางแบบอยากกินข้าวเหนียวมากๆ
ไม่ใช่หมวก
ไม่ใช่หมวกเด้อ อย่าเข้าใจว่าเป็นหมวกเด้อน่ะ โอเค Here we go.
I think
เสร็จจากงานช้อปปิ้งในBangkok Plaza Bangkok Market เนาะ ก็คือได้ของไทยเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ประทับใจมากๆเลย คือแบบ มีความสุขมากที่ได้เห็นของไทยละลานตาขนาดนี้ แต่มันติดหนึ่งอย่างค่ะ เพราะว่ามินยังอยากได้ผักชี แล้วเขาไม่มีที่นี่ ที่นี่คือมินได้มาแค่ โหระพากับสะระแหน่ มินอยากได้ผักชีเพราะว่ามินทำลาบไว้ มินจะอวดฝีมือลาบของมินเนี่ยให้กับเพื่อนสนิทคุณสามีพรุ่งนี้เนาะ แล้วมีครบทุกอย่างมันติดอยู่แต่ผักชี <laughs> แล้วมันผักชีจีนไง ที่มินไปซูเปอร์มาร์เก็ตมา มันติมีแต่ผักชีของอะไรนะ ของยุโรปอะ ไม่ใช่ผักชีของจีนของไทยที่เราใช้เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตของคนจีนค่ะ เพื่อที่จะไปดูผักชี ถ้ามีไม่มียังไงก็สุดแล้วแต่เวรกรรมแล้วกัน <laughs> แล้วตอนนี้รถติดมากๆค่ะเพื่อนๆ ที่นี่แหละเนวาดา I think over there.
Yeah, right here, closer to the light.
คือเรามาที่ Lens 99 Market นะคะ ก็จะเป็น Chinese shop ที่นี่เขาเรียกว่า China Town ใช่ปะ China Town เข้าไปดูจะได้ผักชีไหมเนาะวันนี้จะได้ผักชีไหมเนาะโอ้มีข้าวสารหลายแบบเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วร้านก็ใหญ่มากด้วย ดูดิ ของเยอะเลย
There's the Cantonese name.
อ้าว <laughs> แพงไหม ไม่แพง เอาไปตากแดด ไม่แพง
Oh,
It's not expensive โอ้ยเอาให้หน่อย It's not expensive
กี่บาท
เอาไปตากแดด
ข้าวสารแคน
เท่าไหร่ จะตกเป็นเงิน
อ่าประมาณ
ประมาณ 90กว่าบาท
100กว่าบาท
100กว่าบาทนิดๆ100นิดๆได้อยู่เด้อ ได้แล้ว พิสูจน์ด้วยการดมกลิ่นแล้วค่ะเพื่อนๆ เอาไป1กรัม ผักชี นี่แหละที่เราต้องการ
Okay.
Happy <laughs> happy แล้ว คือ shop เนี้ยมันเป็น shop ของ Chinese ใช่ไหมคะเพื่อนๆ คือของเยอะมากแล้วก็สะอาดมากด้วย จะต่างจาก shop ไทยอยู่นะ แต่ว่า shop ไทยคือตอบโจทย์เราที่สุดละ เพราะว่าอาหารบ้านเราเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปคิดเงินกันค่ะเพื่อนๆ Cinnamon ใช่ โอเค ตอนนี้เราขึ้นรถมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ยาวนานนะคะ คือคนขับรถก็เหนื่อย คนนั่งรถก็เหนื่อยค่ะ ก็เสร็จจากหลังจากที่เราช้อปปิ้งใน Chinese Supermarket ใช่ไหมคะ แล้วก็แวะไปร้านKorea Bakery เนาะ ก็ค่อนข้างน่ากินมากๆเลย ก็ได้ขนมมา แล้วก็กะว่าจะไปกินที่โรงแรม ตอนนี้แวะเติมน้ำมันอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไปที่บรุกลินพิซซ่า แป๊บนึงนะ ว่า
Is there any wet tissue?
wet tissue พอไหม Enough? โอ้ยผัวนี่นั่งถ่ายวิดีโอ โอเค <laughs> ต่อค่ะต่อ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านพิซซ่า เราสั่งพิซซ่าไว้ละ จะบอกว่าร้านเนี้ย จากคลิปก่อนที่มินมาเนวาดา Brooklyn Best Pizza คือร้านนี้อร่อยมาก อร่อยมากๆ ก็คืออร่อยอันดับที่หนึ่งที่มินเคยกินมาในอเมริกาจะเป็น Brooklyn The Best Pizza แล้วก็ที่สองก็เป็นTopper Pizza เนาะ ก็คือถ้า Brooklyn เนี่ยในเนวาดานะคะ คือใครมาเที่ยวก็แวะไปกินกันเด้อ คืออร่อยมากๆเลย แล้วก็ นั่นแหละ อร่อย คนเสิร์ฟก็น่ากิน <laughs> โอเค ค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วเราก็จะแวะไป เดี๋ยวก็จะ ถ่ายให้ดูว่าหน้าร้านมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็จะไปเช็คอินที่โรงแรมค่ะเพื่อนๆ Yeah.
This side.
นี้เรามาถึงห้องแล้วค่ะเพื่อนๆ Red Rock Hotel นะ โรงแรมเดิมแหละจากที่มินมารอบที่แล้วเนาะ ก็คือจะแต่ครั้งนี้อัปเกรดเพราะว่า ได้ราคาอัปเกรดแบบพิเศษ แล้วก็บวกที่ว่าโรงแรมเนี่ย คือทางเดินนะ แบบ เดินนานมากๆ ไกลมากๆจากลิฟต์เนาะ ก็เลยเลือกที่จะอัปเกรดแหละ เพราะราคามันไม่ได้แพงมาก ก็ ห้องสวยมากๆค่ะทุกคน จะพาไปดูห้อง อันนี้คือห้องนั่งเล่น อันนี้คือคนที่หิว <laughs> ขับรถมาทั้งวันนางหิว จะพาไปดูห้องนอน คือห้องนอน สองห้องนอนนะ มันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้น แล้วก็ห้องนั่งเล่นเป็นห้องตรงกลาง แล้วเวลาเช้าๆอ่ะทุกคนก็ ตรงเนี้ยจะเป็น วิวนะ วิวก็จะเป็นแบบหน้าผาสีแดงๆ ก็นั่นแหละ ที่นี่ถึงเรียกว่า Red Rock เพราะว่าเป็นภูเขาหินที่สีแดงๆนะคะ แล้วก็นี่ห้องน้ำ ทุกคนดูห้องน้ำ ห้องน้ำในฝันของสาวๆหลายๆคนเลยนะ ถ้ามีบุญวาสนาเนี่ยก็คงจะ มีห้องน้ำแบบนี้เป็นของตัวเองเนาะ ดูห้องน้ำ ดูดีมาก นั่นแหละค่ะ คือเรามาถึงเนี่ยประมาณกี่โมง 6:20 นะ มืดแล้ว มืดตื่นเลย แล้วก็หิวมากด้วย ก็นี่ค่ะ พิซซ่าของเรา Brooklyn Base Pizza นะ แล้วก็ได้ไก่ Crispy Crunchy Chicken คือของดีของเด็ดแถวนี้นะ ก็อร่อย เขาสามีบอกว่าอร่อยมากๆ ก็จะกินมื้อเย็นประมาณนี้ จะไม่กินหมดนะ เพราะว่าเราก็จะกินแค่พอหายหิวพอ recommend มากๆเลยนะ ถ้าใครมาเนวาดา คือมันอร่อยมากๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งก็คือท็อปเปอร์เนาะ ที่เราชอบกิน ท็อปเปอร์ ขายดีมาก อร่อยมาก ชิ้นใหญ่มากทุกคนดู อร่อย อร่อยแบบ อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ถ้าแถวบ้านเราอ่ะ ที่กรุงเทพอ่ะ พิซซ่าที่อร่อยก็คือ โซโฮพิซซ่าเนาะ ที่เราชอบกินอ่ะ โซโฮพิซซ่า อยู่สุขุมวิท 11 แล้วก็ทองหล่อ อันนั้นอร่อย ยอมรับเลยว่าอร่อย แต่อันเนี้ย คือแบบ พ่อกับแม่อร่อยของนั้นเลยอะ อร่อยแบบเหนือขั้นขึ้นไปอะ ถ่ายรูปก่อน นี่นะคะนี่คือน้ำยาหยอดตานะคะ น้ำตาเทียมที่มินต้องพกตลอดเวลา กับน้ำยาพ่นจมูกไม่รู้วางไหม คือความอากาศมันแห้งไง ก็คือต้องหยอดตลอดหยอดเรื่อยๆ ก็วันนี้คือ1วันของมินนะคะ ก็คือตอนนี้1ทุ่มกว่าๆแล้วก็ หัวค่ำแหละ แต่มันดึกแล้วไงที่นี่ คือขับรถจากที่บ้านแคลิฟอร์เนียมาถึงที่เนี่ยประมาณ4ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลย แล้วก็เราเป็นตุ๊กตาหน้ารถ แต่เราก็เพลียนะ คนขับคือเพลียมากๆ แล้วก็หิวมากๆด้วย ใดๆคือภารกิจของมินเนี่ยเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีค่ะ คือการเปิดบัญชีนะคะ มีบัญชีของตัวเองแล้ว ค่ะ แล้วก็โรงแรมที่มินอยู่โรงแรมเดิมนะคะ Red Rock ก็คือเป็นคาสิโนเป็นแบบหลายๆอย่างเรื่องการบันเทิงนะคะ เป็นคาสิโนมีโบว์ลิ่งแล้วก็มีโรงภาพยนตร์ด้วย และคุณสามีก็อยากไปดูหนังนะคะ ไม่รู้นะว่าเป็นเรื่องอะไร น่าจะเป็น ก็อดซิลล่าหรือเปล่า เป็นไซไฟประมาณนั้น นั่นแหละค่ะ ก็เราต้องไปเป็นเพื่อนเขาเนาะ ไหนๆก็อยู่โรงแรมที่มันมีโรงภาพยนตร์แล้ว ก็คือต้องตามใจเขาหน่อยแหละ <laughs> เพราะเขาตามใจเรามาทั้งวันละ โอเค ก็วันนี้ขอตัดจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิป แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย